วิธีการแทนที่คำทั้งหมดในไฟล์ Excel ให้เรากดไปที่เครื่องหมายค้นหาข้างบน โดยเราอยู่ในหน้าแรก แล้วให้เรากดไปที่คำว่าแทนที่ จากนั้นให้เราพิมพ์คำที่เราต้องการจะแทนที่ อย่างอันนี้เราต้องการแทนที่เลขไทยเป็นเลขอาราบิก เราก็เขียนไปเลยเลข 1 แทนที่ด้วยเลข 1 โดยเราเลือกทั้ง Workbook ซึ่งถ้าเป็นแผ่นงานคือจะอยู่ในหน้าปัจจุบันของเรา แต่ถ้าทั้ง Workbook คือในชีตจำนวนทั้งหมดของเราที่มีอยู่ใน Excel นี้ เราก็กดแทนที่ทั้งหมด แล้วเขาก็จะบอกว่าแทนที่ทั้งหมด 37 ตำแหน่ง เราก็กดตกลง จากนั้นเราก็แทนที่ได้ทั้งหมดแล้ว เลข 1 ไทยก็จะกลายเป็นเลข 1 อาราบิก จากนั้นเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลข 3 เราก็กดไป กดแทนที่ทั้งหมด อันนี้ดูตัวอย่างเลข 3 ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งใน Workbook ทั้งหมดของเราที่อยู่ในนี้มันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย อย่างอันนี้เราเลือกดูชีตที่ 15 ก็จะสังเกตเห็นว่าเลขที่เรากดเปลี่ยนมันก็สามารถเปลี่ยนไปทั้งหมดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาเปลี่ยนทีละแผ่นงาน ก็สามารถเปลี่ยนทั้งไฟล์ Excel ได้เลย สามารถไปทำตามได้เลยค่ะ